ตาอุดถิ่นดินดี มากมีคนขยัน ยึดมั่นคุณธรรม น้อมนำสามัคคี ตาอุดประกอบไปด้วย เก้า หมู่บ้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน ประชากร ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน โรงเรียน หนึ่ง แห่ง วัด สอง แห่ง เนื้อที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวา ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชผักข้าวโพด หอม กระเทียม แตงโม ผลผลิตที่ขึ้นชื่อคือแตงโม จนได้รับขนานนามว่า บ้านตาอุดถิ่นแตงโมหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ